สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมบีมพรมวงษ์การช่างนะครับวันนี้ผมจะพามาอัปเดตหน้างานที่หมู่บ้านอิศราสองครับจังหวัดอุดรหลังนี้เลยครับผม หลังนี้นะครับ ได้รับการว่าจ้างให้ต่อเติม ห้องครัวโซนด้านนอกนะครับ มาชมกันครับว่ามีอะไรบ้างในงานต่อเติม ขั้นตอนส่วนแรกนะครับก็จะต่อเติมโครงหลังคานะครับยื่นออกจากตัวบ้านเดิมนะครับผม ทำการก่อฉาบ ติดประตูเป็นประตูกระจกสไลด์นะครับผม อ่า ส่วนด้านในก็จะ ยกพื้นปูกระเบื้องใหม่ ครับผมนี่ครับ เป็น step อีก step หนึ่ง เข้ามาด้านในก็ จะเป็น ฝ้าครับเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับตัวนี้ ฝ้าฉาบเรียบ ส่วนงานต่อไปก็จะเป็นงานเคาน์เตอร์ครัวครับผมงานเคาน์เตอร์ทาง ทีมงานพรมวงษ์การช่างเราก็รับทำนะครับเริ่มรับทำเริ่ม งานปูนเข้ามาผสมผสานครับผม อ่า ส่วนด้านในก็จะเป็นเคาน์เตอร์เหมือนกัน แต่เจ้าของบ้านล็อกไว้เดี๋ยวดูแค่นี้พอครับผมมาโซนโซนด้านหลังนะครับ โซนด้านหลังก็จะติดอ่ะ ติดกระจกเหมือนกันประตูกระจก ครับผม อ่า ไว้เปิด รับลมเข้าครับเวลาทำกับข้าวตอนเย็นครับผม รายละเอียดหลังนี้ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอชมตอนจบครับว่าจะออกมาเป็นยังไง สวยขนาดไหนต้องรอชมครับผม ครับผมสำหรับเจ้าของบ้านท่านใดนะครับที่กำลังมองหาช่างต่อเติมนะครับติดต่อสอบถามได้ที่เพจพรมวงษ์การช่างนะครับผมเรารับทำหมดครับไม่ว่าจะเป็นงานโครงหลังคานะครับรางน้ำฝนรั้วประตู ก่อฉาบปูกระเบื้องเคาน์เตอร์ครับยันขึ้นบ้านใหม่ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับพรมวงษ์การช่างครับผม